สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้มานำเสนอ เมนู ผัดกะหล่ำปีใส่ปลาเค็มนะคะ เราได้ปลาเค็มน้องของน้องหนุ่ยสุภลักษณ์นะคะ ส่งมาให้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามา ลงมือผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะนิดหน่อยค่ะ ผงนัวค่ะ แล้วเราก็ใส่ปลาเค็มลงไปเลยนะคะ ปลาเค็มนี่เราเอามา ดาดจากกระทะก่อนนะคะ คือปิ้งให้เหลืองก่อนนะคะแล้วค่อยเอามาผัด เสร็จแล้วค่ะกะหล่ำปีผัดปลาเค็มเรา ค่ะ ค่ะกะหล่ำปีผัดปลาเค็มอินทรีย์ของเราก็ พร้อมเสิร์ฟรับทานได้นะคะ เมนูง่ายๆเลยค่ะ รับรองอร่อยชัวร์ค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์ครัวบ้านนาเมนูหนุดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ